บทที่สอง ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายสามารถจำแนกออกได้เป็นสี่ประเภท ได้แก่ ระบบเครือเครือข่ายระดับท้องถิ่น ระบบเครือข่ายระดับเมือง ระบบเครือข่ายระดับประเทศหรือเครือข่ายบริเวณกว้าง ระบบเครือข่ายไร้สาย ระบบเครือข่ายท้องถิ่น เป็นระบบเครือข่ายที่ใช้งานอยู่ในบริเวณที่ไม่กว้างนัก อาจใช้อยู่ภายในอาคารเดียวกัน เช่น อาคารสำนักงาน คลังสินค้า สำหรับการส่งข้อมูล สามารถทำได้ด้วยความเร็วสูง และมีข้อผิดพลาดน้อย ระบบเครือข่ายท้องถิ่นจึงถูกออกแบบมาให้ช่วยลดต้นทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบเครือข่ายระดับเมือง เป็นระบบเครือข่ายที่มีขนาดอยู่ระหว่างแลนและแวน เป็นระบบเครือข่ายที่ใช้ภายในเมืองหรือจังหวัดเท่านั้น การเชื่อมโยงจะต้องอาศัยระบบระบบเครือข่ายสาธารณะ จึงเป็นเครือข่ายที่ใช้กับองค์การที่มีสาขาห่างไกล และต้องการเชื่อมสาขา เช่น ธนาคาร ระบบเครือข่ายระดับประเทศ เป็นระบบเครือข่ายที่ติดตั้งใช้งานอยู่ในบริเวณกว้าง เช่น ระบบเครือข่ายที่ติดตั้งใช้งานทั่วโลก เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่อยู่ห่างไกลกันเข้าด้วยกัน อาจจะต้องเป็นการติดต่อสื่อสารกันในระดับประเทศหรือทั่วโลกก็ได้ ระบบเครือข่ายไร้สาย เป็นระบบการสื่อสารข้อมูลที่มีรูปแบบในการสื่อสารแบบไม่ใช้สาย โดยใช้การส่งคลื่นความถี่วิทยุ และคลื่นอินฟราเรดในการรับและส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องผ่านอากาศ ทะลุกำแพง เพดาน หรือสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ โดยปราศจากความต้องการของการเดินสาย นอกจากนั้นระบบเครือข่ายไร้สายยังมีคุณสมบัติครอบคลุมทุกอย่างเหมือนกับระบบแลน